การประชุมสภากลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพช่วยขับเคลื่อนงานของรัฐบาลตามนโยบายที่วางไว้พร้อมกำชับให้เข้มงวดจุดตรวจต่างๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้มอบหมายให้ผู้บังคับหน่วยทหารระดับกองพันร่วมกับหน่วยงานระดับท้องถิ่นเพื่อขับเคลื่อนงานของรัฐบาลให้เดินหน้าไปตามเป้าหมายและตามโครงการต่างๆที่วางไว้ส่วนการแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังมีเหตุร้ายเกิดขึ้นต่อเนื่องนั้นได้กำชับจุดตรวจต่างๆให้เข้มงวดในการตรวจสอบยานพาหนะ
เราก็พยายามที่จะดูแล้วก็เน้นย้ำไปในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่ง ซึ่งก็มันก็มีระเบิดเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูว่าสาเหตุว่าทำไมถึงเล็ดลอดออกมาเพราะรถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ผิดกฎหมายนะครับก็ต้องไปเน้นย้ำในด่านต่างๆว่าให้ ช่วยในการกำชับ นะครับในการที่จะต้องดูแลนะครับในพื้นในทุกๆพื้นที่นะโดยเฉพาะยิ่งด่านตรวจจุดตรวจต่างๆนั้นต้องเข้มงวดเกี่ยวกับยานพาหนะให้เพิ่มมากขึ้นครับ
ทั้งนี้เห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลกระทบกับการพูดคุยเพื่อสันติสุขโดยขณะนี้มาเลเซียซึ่งเป็นคนกลางยังไม่ได้นัดหารือเพราะยังไม่มีความชัดเจนว่าเป็นกลุ่มใดที่จะพูดคุยได้ส่วนการเสนอร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะที่จะนำเข้าพิจารณาในสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้จะไม่มีการริดรอนสิทธิของประชาชนและไม่ได้เพิ่มอำนาจเจ้าหน้าที่รัฐแต่เพื่อให้การชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมายและมีมาตรการดูแลเป็นไปตามมาตรฐานสากล